อ่ะระวังรถนะลูกอ่ะ อ่ะอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะเอาเลยลูกให้พ่อจะน้ำตาลเอ้ย อ่ะแม่ให้หลัง เอ้ยอ่ะอ่ะแม่ให้อ่ะเลยเร็วเร็วเร็วเอ้ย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 อ่ะเอาแม่ให้ลูกอ่ะ เอาป่ะเอาขนมป่ะ เอาแม่โยนไปตรงนู้นน่ะ แม่โยนไปตรงนู้นน่ะ ระวังรถนะระวังรถ เดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวลูกหนูแล้วนะเนี่ยอ่ะขนมกินลูกอืม ไปแล้วลูกพระคุ้มครองลูกกินน้ำแข็งลูกเออกินน้ำแข็งดาวกินน้ำแข็งเลยลูกน้ำตาลกินน้ำแข็งลูกเออหม่าม้าทำน้ำแข็งมาให้กินเลยกินเลยลูกกินน้ำแข็งชื่นใจลูก เออดาวกินน้ำแข็งลูกเออลูก ตาลกินข้าวนะลูกนะพี่วัวกินข้าวลูกกินข้าวลูกเออกินข้าวสามสีกินข้าวดาวกินข้าวเร็วเอากินเลยลูกกินเลยลูกแม่วางประเคนให้ละสามสีกินเลยลูกพี่วัวกินลูกน้ำตาลกินเยอะๆลูกอืมกินเยอะๆลูกตาลกินข้าวลูกให้น้องกินลูกให้น้องกิน น้องกินลูกให้น้องกินลูกอ่ะตาลกินลูกเออกินลูกกินกิน กินลูกแบ่งกันลูกแบ่งกันลูกเออเออเออดาวกินลูกเนี่ยเนี่ยดาวอ่ะดาว ดาวมานี่มาดาวมากินตรงนี้ลูก เออกินลูกกินมีน้ำแข็งลูกเออกินซะ เด็กๆโดนย้ายมาอยู่หน้าโรงฆ่าสัตว์แล้วค่ะเพื่อนๆโดนนิรเทศแล้วต้องมาอยู่ตรงนี้ข้างถนน เออสงสารยังเลยลูกเอ้ย ตาลกินเลยลูกเลยลูกตาลกินให้หมดนะลูกนะกินซะลูกกินซะ กินซะลูกกิน มากินข้าวมาลูกมา อ่ะ อย่างน้อยกินข้าวลูกอ่ะ อ่ะกินข้าวลูก แม่ไปให้คนสวยก่อนอย่างน้อยกินเลยค่ะ กินเลยลูก กินซะลูก กินข้าวลูก กินข้าวนะกินเลยลูกกินเลยลูกคนสวยกินเลยค่ะ กินเลยลูก กินข้าวกินข้าวเนี่ยกินข้าว กินเลยลูกตาลครับหนูต้องอยู่ตรงนี้แล้วนะอยู่ตรงข้ามโรงฆ่าสัตว์เลยเพื่อนๆโดนไล่ที่ต้องมาอยู่ข้างถนนตรงนี้โถลูกเอ้ย เออแม่สงสารจังเลย น้ำน้องก็ต้องย้ายไปตรงนี้เพื่อนๆอยู่ข้างถนนเลยเพื่อนๆน้ำน้องย้ายมาอยู่นั่นตรงนั้น ที่เป็น ผ้าใบตรงนั้น ทนไว้นะลูกแม่เชื่อว่าต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับพวกหนูนะ โถลูกเอ้ยพระคุ้มครองลูกตาลเอ้ย พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอดทนนะลูก เอ้ยลูกเอ้ย มากินข้าวลูก อ่ะ อ่ะเกี้ย อ่ะโอ้ยหนามตามมือแม่ เอาลูก เอาลูกอ่ะ เดี๋ยวแม่จะเข้าไปทางไหนได้อ่ะ หนามจะตามมือแม่ อ่ะลูกอ่ะ จอยอ่ะ จอยกินข้าวลูก น้อยกินข้าวลูก กินข้าวกินข้าวด่างกินข้าวลูก เมื่อกี้กินข้าวลูกเออกินซะแม่เติมน้ำตรงนั้นให้แล้วนะลูกเออ กินซะลูกกินซะ ตัวน้อยกินข้าวเลย จอยแม่ให้ลูก อ่ะ เดี๋ยวแม่มาเก็บจอยกินเลยลูกกินซะกินกับพี่น้ำตาลเลยลูกมา อ่ะกินกับพี่น้ำตาลเออน่ะเออมีพี่น้ำตาลอยู่ด้วยตัวน้อยกินเยอะๆลูกกินเลยลูกกินเลยลูกแม่รอลูกเออสงสารจังเลยกินเยอะๆลูกจะได้อ้วนๆลูก กินเลยลูกตัวน้อยกินเลยลูก กินลูกแม่ยืนเฝ้าให้เยอะๆลูกสามสีจะได้มีแรงกินเยอะๆลูกกิน สามสีแม่ทำปลอกคอมาให้เนี่ย เนี่ยเที่ยวนี้ไม่ได้ cable tie แล้วแม่เอาเชือกเนี่ย หนูจะได้ไม่ต้องวิ่งไล่รถนะจะได้ไม่เป็นอันตรายลูกนะ ห้อยไว้อย่างนี้แหละ กัดเล่นไป อืมอย่าให้ปลอกคอแม่หายอีกนะลูก นะ ตาลบอกแม่มีของเล่นใหม่แล้ว <laughs> ขอโทษนะลูก แม่ไม่อยากให้หนูวิ่งไล่รถแม่รู้ว่าหนูไม่ได้ทำร้ายใครแต่คนแถวนี้เขาเห็นหนูตัวใหญ่เขาก็กลัวลูกเขาห้อยไว้ ห้อยไว้ ค่ะใส่น้ำแข็งแล้วใส่น้ำให้น้องตรงนี้นะคะ คุ้มครองนะลูกตาลแม่แดงตาลแม่แดง นะดาวพี่วัวลูกสามสีน้ำตาล ตัวเล็ก อยู่ข้างถนนเลยเพื่อนๆสงสารจังเลยโดนเนรเทศมาอยู่ตรงนี้ เออชีวิตลูกเอ้ย ตัวเล็กแม่ให้ลูกอ่ะแม่วางบนหญ้าลูกอ่ะตัวเล็กอ่ะกินเลยลูก ตัวเล็กกินเลยตาลครับ แม่ให้ขนมลูกดุยดุย ยายไม่อยู่หน้าโรงฆ่าสัตว์แล้วนะลูกอ่ากินขนมลูก นี่นะขนมอย่างนี้นะ พระคุ้มครองลูกพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแข็งแรงปลอดภัยทุกตัวนะลูก หนูว่าขนมไหมคะแม่ให้ลูกอ่ะ พี่วัวขนมไหมคะ อ่ะพี่วัว พี่วัวแม่ให้ลูกอ่ะอ่ะขนม พี่วัวเนี่ยอ่ะขนมลูก อ่ะ เออเออเอออ่ะหนูอ่ะแม่ให้ลูกพี่วัวเอาเลย อ่ะแม่แดง เอาป่ะลูกอ่ะ อ่ะดาวอ่ะแม่แดงแม่ให้ค่ะ อ่ะตานะแม่ให้ลูก กินเลยลูกแม่แดงกินเลยลูก อยู่ย่างตัวเล็ก บีสอง คนท้อง บีสองตัวเล็กกินข้าวค่ะ เดี๋ยวแม่เก็บห้องให้ค่ะอุ่นๆเลยลูกมีไข่มีกล้วยน้ำว้าด้วยแม่ต้มใส่ข้าวมาให้อุ่นๆเลยลูก นะ กินลูกกิน ค่ะคุ้มครองลูกเดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อนนะคะ กวาดพื้นก่อนนะคะ โอ้ยกว่าจะกวาดไปอย่างนั้น รอแป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวกินขนมลูก คนปีนหาแม่ด้วยอ่ะ แม่กวาดพื้นเสร็จละ เหนื่อยจังเลย ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคนท้อง อาหารหนูยังกินไม่หมด เดี๋ยวแม่เช็ดภาชนะให้แล้วนะลูก เดี๋ยวแม่ตักอาหารเม็ดของใหม่ให้ น้ำสะอาดแล้วเพื่อนๆ ของเล่นนี่ล้างให้หมดเลยค่ะ ล้างทั้งหมดเลย ล้าง กระมังที่ใส่ของเล่นด้วย ล้างหมด นะ สะอาดหมดแล้วนะลูก สะอาดหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ล้างออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวเก็บอันนี้ เก็บสายยางเรียบร้อย แล้วก็ไม้กวาดล้างเรียบร้อย เออ เนี่ยน้ำสะอาด เดี๋ยวเหลือตักอาหารเม็ดใส่ให้น้อง อ่า กินขนมก่อนลูก เดี๋ยวแม่ปูพื้นให้ นี่เปิดพัดลม ขอบคุณคุณไอซ์นะคะ ขอบคุณคุณกุ้งด้วย ที่ มีบ้านให้น้องๆ ขอบคุณคุณกุ้ง ขอบคุณคุณไอซ์ ขอให้เจริญเจริญนะคะ เนี่ยคุณไอซ์ซื้อพัดลมให้ ถ้าไม่มีพัดลมสงสัย แย่แน่เลย หายใจไม่ออก ร้อนมาก เดี๋ยวถ้านอนกินไป เดี๋ยวปูพื้นให้นะลูกแป๊บนึง สะอาดมาแล้วเพื่อน เรียบร้อยกวาดไปหมดแล้ว น้ำมันขัง ขังเป็นจุดๆ สะอาดหมดแล้ว กินไหมลูกกินไหมลูก กี่โมงแล้ว สามทุ่มกว่า สามทุ่มกว่าแล้ว ก็หลับแล้วลูก อืมหมาม่าให้ตัวเล็กค่ะ หมาม่าให้บีชองค่ะ คนท้องคะอุ้ย หมาม่าปูที่นอนให้แล้วนะคะลูก เออนอนนะลูก นี่อาหารเดี๋ยวหนูมากินต่อนะคะ เนี่ยข้าวไข่เนี่ย แล้วนี่อาหาร อาหารเม็ดหมาม่าเติมเต็มๆแล้วนะ ภาชนะเช็ดให้สะอาดแล้วนะ ของเล่นล้างให้หมดแล้ว น้ำเติมเต็มๆแล้วนะ อืมหมาม่าปูที่นอนให้แล้วลูก ห้องสะอาดหมดแล้วนะคะ สบายใจละ เดี๋ยวค่อยเก็บเก้าอี้ นั่งเล่นกับพวกหนูก่อน กินซะลูก กินซะ เดี๋ยวก่อนกลับมาม่ามีขนมให้อีกหลายแท่งเลย เดี๋ยวก่อน ค่อยๆทยอยกินไปนะคะลูก มาม่ารักหนูลูกอะตุ้ยอะตุ้ยอะตุ้ย สามทุ่มครึ่งแล้วค่ะ อยู่กับเด็กๆแล้วก็มีความสุข เขาก็ไม่อยากให้เรากลับนะ เวลาออกไปทีไรร้องทุกทีเลย บอกแม่กลับมา อย่าเพิ่งรีบกลับ คนท้องอาจจะร้องใช่ไหมลูก โอ้ลูก เออแม่รักหนูลูก พระคุ้มครองลูกนะ อยู่เย็นเป็นสุขลูกนะ อืม เดี๋ยวกินอีก เดี๋ยวกินอีก เดี๋ยวก่อน กินไวแล้วเกินลูก ฮะ กินไวแล้วเกิน โอ้นี่แม่ก้าวมาหาคนท้อง คนท้องจำแม่ก้าวได้ ดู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 ดีใจเจอแม่ก้าวดูหางดูหางโถ ลูก โอ้
จำไม่ได้เหรอลูกเหรอ
จำแม่ได้ ตัวเล็กบีสองฝากเนื้อฝากตัวแม่ก้าวนะ พวกหนูยังเล็กๆอยู่เลยนะ เอ้ย คนท้องจำได้
อ้าวเดี๋ยวตัวนี้อะไรตัวนี้นะคะเออไม่กัดแม่แล้วใช่ไหม
เอ้ยคนท้อง เอ้
คอปเปอร์ไม่กัดแม่แล้วใช่ไหม
ยดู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 คนท้องจำแม่ก้าวได้ ดูดีค่ะ ดูดีใจอ่ะนะโจดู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 เออดูดูเออพี่ก้าวมาหาน้อง
น่ารัก เออ
พี่ก้าวมาหาน้อง
เดี๋ยวแม่ซื้อไก่มาให้นะวันหลังแม่ซื้อไก่มาให้นะ
เออ
บีสองไม่เอาค่ะลูกบีสองบีสอง
เอาบีสองบีสองตีซีกับแม่ก้าวไว้ลูกเดี๋ยวได้กินไก่เดี๋ยวก็กินไก่ลูก
ไอ้เจ้าขามานี่มา เจ้าขามาลูกมาอะไรอะไรตัวนี้อะไร
เอ อ แม่ก้าวแม่ก้าวให้ขนมน้อง
อ่า
อ่า ตัวเล็ก อ่าบีสองบีสองกินขนมอ่ะกินขนมกินขนมจากแม่ก้าวจิอ่ะเร็วเร็วเร็วแม่ก้าวขนมให้เร็วเร็ว
นั่นน่ะสาวอ่ะบีสองอ่ะ อ่ะบีสองอ่ะ อะไรอะไรอะไร
เร็วเร็วไม่ต้องเขินแล้วเอ้ยคนน้อง
อ่าแล้วทำไมหนูเอาสองอันแล้วคะลูก
อ่า
โอ้ย
อ่าบีสองบีสองเร็ว
อะไร
บีสองเร็ว
เอา
อ้าวสามอัน เอออ่ะอ่ะแม่ก้าวให้ขนมกินเลย เอออ่ะตัวเล็กตัวเล็กมาเร็ว
เอามาแล้ว ตัวเล็กมา
ตัวเล็กมาหาแม่ก้าวเร็ว
ตัวเล็กตัวเล็กมานี่ลูกมา
ตัวเล็ก ตัวเล็กมา ตัวเล็กมาตีซีกับแม่ก่อนเร็ว
ตัวเล็กขี้กลัว
เร็วเร็วมาหาแม่ก้าวเร็ว
ตัวเล็กมาตัวเล็กมาลูกมาตัวเล็กมา
มาหาแม่ก้าวเร็ว เร็วเร็วเร็วไม่ต้องกลัว
เร็วๆตัวเล็กมา
มาแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ลูก แม่อยู่นี่มาแล้ว
คอปเปอร์ คอปเปอร์
ตัวเล็กขี้กลัว มาเร็ว
ตัวเล็กค่ะ
คอปเปอร์บอกหิวขอกินข้าวน้องก่อน <laughs> ข้าวใส่ไข่ใส่กล้วยน้ำว้าด้วยต้มน้ำซุป
เออเขาชอบเขาชอบ
เอออร่อยหอม ดูดูดู
ตัวเล็กสงสารจังเลยแต่ตัวเล็กเขาไม่ดุนะอ่ะโยนได้ไหม
ตัวเล็กมาหาแม่ก้าวเร็ว เขาเขาไม่ดุค่ะ
อ่ะลูกอ่ะอ่ะไม่ให้อ่ะไม่ให้อ่ะไม่ให้
อ่าไม่ให้ไม่ให้พื้นสะอาดแล้วไม่เป็นไร
อ้าวเอาไม่เอางงงงง
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวกำลังงง ตัวเล็กอ่ะ เออลูกไม่ต้องกลัวแม่ก้าว
อุ้ยขาวขาวน่ารัก
เล็กแม่ให้ค่ะ คนท้องค่ะแม่ให้ค่ะพี่สองค่ะแม่ให้ค่ะ เอาเลยลูก เออ กินซะลูกกินซะ กินเลยลูกกินเลยลูก อืม ตัวเล็กกินเลย เดี๋ยวก่อนกลับแม่ให้อีกคนละแท่งกินเลยลูก กี่โมงละสี่ทุ่มกว่าละ อืม คนท้องกินเลยค่ะ ตัวเล็กไปกินลูกไป เดี๋ยวก่อนกลับแม่ให้อีกป่ะ ไหนหนูเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนตัวเล็ก เอาไปซ่อนที่ไหนคะหืม ไปซ่อนที่ไหนลูก อ่ะไปกินเลยลูกไปกินเลย แล้วกินข้าวให้หมดด้วยนะ ของเล่นแม่ล้างให้สะอาดหมดแล้วนะคะ ทุกชิ้นนะคะ อืม ห้องสะอาดหมดแล้วลูก อืม ตัวเล็กกินเลยลูก เดี๋ยวแม่ไปแล้วค่ะ อ่าแม่ปูที่นอนให้แล้วนะ อาหารสะอาดน้ำสะอาดแล้วนะคะ อ่าไป แม่ไปแล้วลูก พักท้องลูก อยู่เย็นเป็นสุขนะ Good night have a good dream ค่ะ จะห้าทุ่มละฝันดีค่ะลูก ฝันดีค่ะหมาเอาปูนขาวโรยให้แล้วนะเนี่ยมดจะได้ไม่ขึ้นไป ขึ้นอาหารลูกอีกเนี่ย แม่เอาปูนขาวโรยให้ละข้างๆนะ ฝันดีลูกมาเปิดตั้งเบอร์สองเอาไว้ เพราะว่าวันนี้อากาศเย็นๆหน่อยๆ นะผมมากด timer ไว้แปดชั่วโมงนะ อีกแปดชั่วโมงก็จะดับนะคะ โอเคฝันดีลูก